โอ้ทั้งหมดนะคะ ที่มีควันขึ้นนะคะเนี่ย คือออนเซ็นทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย สุโก้ยเยอะมาก ออนเซ็นหรือทำทำงานไม่กินยา
No see.
ออนเซ็นอืมโอ้สุโก้ยนี่คือเมือง beppu oita นะคะ นี่ค่ะดูนี่เป็นร้านออนเซ็นนะคะเนี่ยกำลังจะเข้าไปดูออนเซ็น beppu นะคะ จังหวัด oita นะคะ คนละสี่ร้อยเยนนะคะ นี่ค่าบริการเข้าไปดูข้างในคนละสี่ร้อยเยน ซื้อตั๋วก่อนนะคะ ก่อนจะไปเนี่ย
よいしょ。
ได้ตั๋วมาแล้วค่ะ ไปไปดูโอ้บานาน่า
ね。
อืมเออ toilet
ピラミ
toilet ใช่นะ
うん。
อืมどこอ๋อนี่น้ำร้อน ล้างมือใช่ไหม ร้อนไหม
あん、あんちゃんは多分あった。
ร้อน ดูเออแต่ไข่เหรอ
あ、あ、
เป็นโคลนตมเลย
うん、そうそう。
ธรรมชาติหรือว่า เมค
お、手には
ใช่
手にไม่ใช่ธรรมชาติ
ธรรมชาติ ทำก็ เมคก็
うん。だけど、まあ、ノイな
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์も、この、今後の。
อ๋อฮะไป
だけど、 no power な。
no power อ๋อฮะนั่นค่ะบ่อที่สอง
Only, only, only。
เขาจะทำทางเดินให้เรา นี่นะคะ เดินไปตามทางเลยค่ะ ดูบ่อนี้โคลน โอ้โห ไปสถานีต่อไปค่ะ อืม ที่นี่
มันจะไปมีไหม
ไม่มี
ไม่ไป
อิ่มแล้ว
ไปต่อ
นี่คือจุดไฮไลท์ค่ะ บ่อน้ำร้อนไฮไลท์เลยค่ะ ว้าว โอ้โอกาเนะ
สองร้อยสองร้อยเมตรเนาะ
โอ้ ความสูงของ อ่า ออนเซ็นนะคะ สองร้อยเมตรค่ะ จากข้างล่างเนาะ จากข้างล่างพื้นมาถึงตรงนี้ สองร้อยเมตร ดูสิ โอ้ ดูเขาเอาเงินไปวางไว้ โอ้ ฝั่งด้านนี้ก็จะมีโคลนนะคะ ไปเดินต่อค่ะ มีแค่นี้ มีแค่นี้ละ
ก็
คนตัว ฝั่งนี้อะไร
สวยเนาะ before ว้าว
ฝั่งนี้เป็นโคลนเป็นน้ำ
ว้าว
มันโต ตรงนี้จะเป็น อ่า เหมือนกับว่าภูเขาไฟเก่านะคะเนี่ย เคยระเบิดมาแล้ว แต่คือตอนนี้คือมอดไปแล้ว ดับไปแล้วนะคะเนี่ย <laughs> มอดไปแล้ว ตกเรา คือตอนนี้ดับไปแล้วนะคะ อันนี้อะไรไข่กะ
ก็ทำอาหารอืมจะ
ทำอาหารได้
จะ
โอ้ ตรงนี้คือนึ่ง นึ่งอะไรก็ได้ใช่ไหม
あ、あの、ポテト、あれ、タケノコ、ない。
อ๋อ นึ่งมันหรือนึ่งไข่
ข้าวสวยได้
นึ่งข้าวเหนียวได้นะคะเนี่ย ไอร้อน ทำซาลาเปาก็ได้นะ นึ่งซาลาเปานึ่งปลาก็ได้นะ
ข้าวก็ได้ ได้
ไอร้อนค่ะ นี่ขึ้นมา นี่เขาเขียนป้ายบอกค่ะ คือตรงโซนนี้คือสามารถทำอาหารหรือนึ่งอาหารได้นะคะ นี่พระพุทธรูปเก่านะคะเนี่ย กี่ปีแล้วไม่รู้ โอ้ ทางนี้ ต้นเมเปิล เปลี่ยนสีโอเคนะ อันนี้ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจน้องแอนจังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็
สวัสดีครับ <laughs> โอ้
美味しそう。
โอ้ยชิโซ โอ้ย เลน น้ำร้อนเลน ดูน่าอร่อยได้ไง